นี่ถ้ามันเข้านะครับ ก็โดนทีละสองตัว
ใช่ครับ
พอเราตกสองคัน
<laughs>
เอาละเรียบไหม เรียบร้อย
พี่ตั้ม อยู่นิ่งๆอย่าเพิ่งพูดอะไรขึ้นมาก่อนค่อยพูด สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เราจะมาขุดทรายที่ไหนกัน
ที่บ่อส่วนตัวของหนูเองค่ะ
โอ้โหบ่อส่วนตัวอีกแล้ว
<laughs>
สร้างบ้านเสร็จยังเนี่ยทำบ่อทรายเนี่ย
ยังเลย
ยังเลย อ้าววันนี้อยู่ที่
สองร้อยไร่ลุงพลค่ะ
ต้องรอได้ลุงพลครับ
หรือ
ชมพูพันทิพย์รีสอร์ทค่ะ
อ่า วันนี้น้องเปาไม่มานะครับ ก็เลยส่งน้องบุญนะครับ มาปฏิบัติการแทน
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานซัดปลาหมอไปเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มันมือเลยนะอ่าวันนี้ไม่เอาปลาหมอนะ
มีสองอย่าง
ครับ
วันนี้เรามาดูว่าปลานิลจะเข้าไหม แต่น่าจะเข้าแหละเริ่มเริ่มมีขยับแล้วที่ผิวน้ำเหมือนเดิมครับ
เออได้ไง
ตกแค่ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงพอ เดี๋ยวปลาหมดบ่อ
ใช่สงสารเขา
สงสารนภพลนภพลเขาว่าไงนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะพล เดี๋ยวร้องไห้อีก
อะไรหมดหมดแล้วอะไรเงี้ยเออหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วชอบชอบมาปมกับหมิวตลอดเลย
ใช่
ตั้มเดี๋ยวพูดกัดฟันอีก
เชอะ
อุ้ยดีเลยดี
เออเออจริงขอโทษเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรลูกค้าได้ดิอะไรเงี้ย
แต่คือ
ขาดทุนไม่ว่า
เสียหน้าไม่ได้
เออ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยจากฝูงมาแล้วดำๆเห็นไหม มันกำลังแบบอุ้ยเขาโยนเหยื่ออีกแล้ว พวกเรามาเร็ว มันมันอยู่ตัวเดียวอ่ะ
เฮ้ยปกติอะมันมา
เหรอ
ถ้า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 ตัวเนี้ยมาตัวอื่นมา
วันนี้คนละคันเหมือนเดิม เดี๋ยวลองดูก่อนนะ วันนี้พอดีหมิวหยิบถุงเม็ดโฟมมาผิดนะฮะ หยิบถุงเม็ดใหญ่มา หมิวก็เกี่ยวเม็ดโฟมไป แล้วก็บุญลองเกี่ยวติ้งขนมปังดู นะ ว่าอันไหนจะกินดีกว่ากันแล้วเดี๋ยวเราค่อยพลิกแพลง
มาแล้ว
ไหน
เนี่ยเต็มเลยปลานิลเนี่ย
เฮ้ยเหยียบคันไอ้หมิว
เป็นปลาที่น้ำวนอะเมื่อกี้มันลอยเออ
เหรอ
โอ้โห
เฮ้ยสวยเราอ่อยตรงนั้นแหละไม่ต้องตีไกลโถบ่อทราย ตีไกลเดี๋ยวได้ปลาใหญ่ มาแล้ว
ไปบุญบุญขอโทษ บุญ
กดค้างอุ้ย
พี่ว่าเอ้ยสวย
โดนนี่ครับ
หมุนเอาสวิง
อุ้ยบุญเอาก่อนเลยครับบุญไม่ค่อยได้ตกแต่บุญเอาก่อนเลย
ยก
เออไม่ต้องชงต้องช้อนแล้ว
โอ้ย
ใช้สวยจัด
เอาง่ายว่า
บออุ้
หมุ
ย
น เฮ้ย
นี่ถ้ามันเข้ามันเข้าอย่างนี้แหละ
ว้า
ยังไงยังไง
ว
ได้เปล่า
เฮ้ยติดอ่ะ ปลาไม่หมดแล้ว
โชว์ปลาคู่เลย
นี่
นี่ถ้ามันเข้านะครับก็โดนทีละสองตัว
ใช่ครับ
ค่ะ
พอเราตกสองคัน
<laughs>
แล้วเดี๋ยวพอมันวนไปมันกลับมาใหม่โดนอีกสองตัว
โดนอีกเดี๋ยวโดนอีก
จนหมดอะหมดฝูงอะ
เออ สักห้ารอบก็สิบตัวแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวนะพลเนี่ยเดี๋ยว อืมอีกเยอะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
บุญเคยได้ยังปลานิลที่เนี่ย
ยังครับ
เอานี่เพิ่งเคยได้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อตอนนั้นที่บุญมาเนี่ยวันที่ปล่อยปลานิลครั้งแรกแล้วก็อยู่ๆเปามาโผล่กลางคลิปเฉยเลยบุญกลับไปแล้ว
ใช่
คือวันนั้นตกปลากดแล้วไม่ได้ปลาแล้วฝนตกด้วย
ใช่ครับ
ก็เลยกลับไปก่อนอ๋อวันนี้ได้แล้วปลานิล
ครับผม
ลม เฮ้ยพี่ตั้มเฮ้ย
อะไรเฮ้ยกินเลยเหรอโอ้โห
เฮ้ย เอา มาเลย
ลงแป๊บเดียวครับ
เบาเบาเบา
เฮ้ยมันมาแล้วมันไม่ไปเลยอ่ะ มันอยู่ยาวเลยเลย
ยกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยมันเกี่ยวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้บุญก็กินเนี่ยเนี่ยไอ้บุญเพิ่งตีเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอฟ ซี
พี่ตั้มดู
เอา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  สามตัวแล้วแป๊บเดียวเอง ตอนนั้นมานี่คนละสองคันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้คนละสองคันได้วันเดียวเองเนาะหลังจากนั้นเหลือคนละคันพอ
ใช่ คนละคันพอเพราะว่าพอเราปั้นอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งกินพอไปวัดปุ๊บ
ไม่ไหวปวดหัว
ใช่
เป็นการตกปลาที่ไม่ได้นั่งครับเอาเก้าอี้มาเอาวางฝาถังเหยื่อนะฮะ
<laughs> พี่ตั้มพี่ตั้ม
ไอ้บุญด้วยบุญบุญ
บุญ ให้บุญหัดไปล้างมือเท่านั้นแหละ
เออ แค่หันไปล้างมือไม่ทันซะแล้ว
นี
นี่
่
ระดับนี
อื้อหื
้
อ
ไอ้ตัวนี้เหลืองๆเนาะ
ตัวตัวนี้เป็นลูกครึ่ง
ทำไมอ่ะ
เนี่ยออกออกแบบฝรั่งอ่ะ
อ๋อเผือกๆหน่อย
ใช่ตัวเดียวค่ะเอ้ยอีกอีกตัวหนึ่งติดเนื้อเยื่อ
อ๋อ
บาง
ถือว่าถูกต้องตอนนี้นับแต้มให้ อ่ะแล้วนี่นพลเขาลงอีกทีวันไหนอ่ะได้ถามเขาป่ะ
ๆวันนี้ค่ะ
ฮะ
วันนี้ตอนเย็น
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
วันนี้เย็นอ่ะ
ใช่
เยอะป่ะ
หนึ่งคัน
คันรถ
ใช่ค่ะ
โอ้
ถ้าเขาไม่ได้บอกคนอื่นนะ
อ้าวแล้วทำไมเรารู้อ่ะ
เขาบอกหนูอะแล้วหนูมาบอกอีกทีนึง
<laughs> เขาไม่บอกคนอื่นกลัวแบบว่าลูกค้าบางคนเขาแบบว่าเฮ้ยจะจองเฉพาะหลังจากวันที่ปล่อยปลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะแบบนะเป็นเซอร์ไพรส์แต่เขาก็พยายามจะเมน
ใช่ อืม
maintenance ให้มันปลามันกินเรื่อยๆแหละแต่เขาบอกเราแต่เรามาบอกคนอื่นอีกที
ใช่ค่ะ
เพื่อ <laughs> ก็บอกคนอื่นอยู่ดีแหละ
<laughs>
สกอร์ต่อไปจะเป็น สี่หนึ่ง หรือว่าตีขึ้นมาเป็น สามสอง นะครับกดดันกันใหญ่แล้วตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้าจ้า
เอาละครับ จะ สี่หนึ่งไหม
โอ้
โอเคครับ
คันในหมิวอะกดค้างเลย
เฮ้ยบุญตอด
ของพี่ก็ค้าง
บุญเอ้าเอ้าไม่รถอ่ะ
คันเป็นเจ้าเข้าเลย
ทำอะไรเนี่ย
วัดไม่ถูกไม่รู้จังหวะไหน
เอาชัวร์ดิเอาชัวร์ดิ
วัดดี วัดดี
โอ้ย
น่ะ บอกอะไรให้วัด ใจเย็นใจเย็น
ทุบเลยทุบนะ สวย
สามสองแล้วจ้า
ไปเลยไปเลย thank you ครับ
เนี่ยไปขิงเขาเนี่ยระวังโดนเขาแซงนะจ๊ะ
โอ้ยเด็กเมื่อวานซืนเด็กเมื่อวานซืนเด็กเมื่อวานซืน
โอ้โห
แรงคันนี้
ตัวเบรกมันหวานเกินไป
ไปแล้ว
อุ้ย
มาตั้ม
โอ้โห
เฮ้ย
สามสาม
เฮ้ย
สามสาม เด็กเมื่อวานซืนเหรอ
เฮ้ย อะไร อะไร
ตะกร้อติดโต
หลุด พี่หมิวว่าไม่ยอมมาตักเนาะ
เออ
ไม่งั้นตีเสมอแล้ว
โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มาใครห้าก่อนชนะดีกว่ามา
จัดไป
โอเคป่ะ อ่าใครแพ้กระโดดว่ายน้ำข้ามบ่อทรายไปนะ
ตัดดิ
โอเคไหมหมิว
โอ้ย เอา มาสักที เฮ้ยไปไหน
สี่สองไหมตัวนี้สี่สองไหม สี่สอง
เออ เฮ้ย
หายไปนานครับพักหนึ่งเลย
อุ้ย อุ้ยมาว่ะ
เอาละครับสี่สามไหมตัวนี้สี่สามไหมครับ
โอ้ย
สี่สาม
ยังใหญ่
ไม่หมูนะฮะไม่ได้เป็นหมูให้เชือดนะครับ
ถึงเป็นหมูก็เป็นหมูป่านะพี่
นี่ เอาละเรียบไหม เรียบร้อย
พี่ตั้ม อยู่นิ่งๆอย่าเพิ่งพูดอะไรขึ้นมาก่อนค่อยพูด โอ้โหเรียบไหมเรียบไหมมันก็หลุดเลยดิ
อ๋อแล้วต้องพาว่าไง
ยังไง
ยังไงอ๋อยังไง เออเอาเว้ย
โอ้โห พี่ตั้มเสียงดังเมื่อกี้ หายใจแร
บุญจะไปยืนใกล้เลยคนคนนี้นี่ใกล้ไม่ได้
ตัวปลาไงอะเฮีย
โทษหมดเลย
ตัดแขนทิ้งไหม
จะจบคลิปไหมหาแค่นี้แหละ มาแล้ว
ปลากระเป๋า
เสมอครับ เสมอครับ
ว้าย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 
โอ้ยเอาจนได้ครับอ้าวอ้าวอ้าวยังไงยังไง
โอ้ย
ยังไงเฮ้ยไม่เอา
โอ้ยปลาตะเพียน ตะเพียน
เอาตะเพียนไม่นับนะฮะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่านับนับนับให้นับให้
เปลี่ยนย่อย
สวยสวยสวย
ใส่เบ้ง
นี่แหละครับ เอฟ ซี ชมพูพันทิพย์รีสอร์ท มีหลากหลายสายพันธุ์
ใช่ค่ะ
นะครับก็คลิปนี้สรุปแล้วเสมอกันไป
ปลานิล
หมุนมันสามแต้มใช่ไหม
นะครับ
อ่าก็ถือว่า ยังไง ฝีมือพอๆก็แหละไม่มีใครเป็นเด็กเมื่อวานซืนหรอก โอเคใครสนใจนะครับก็จองกันมาได้นะครับรีสอร์ทเห็นนพลบอกว่าวันธรรมดายังพอว่าง
ค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวก็จะมีบ้านมาลงอีกเรื่อยๆ
นะ อืม นะก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ับ
ได้กินข้าวสักที